วิธีการเล่นบทบาท ALPHA WOLF ในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Bonus Roles ALPHA WOLF เป็นฝ่ายมนุษย์หมาป่า ทุกๆคืน ALPHA WOLF จะลืมตาตื่นและเลือกเป้าหมายพร้อมกับมนุษย์หมาป่าตัวอื่นๆ แต่ถ้ามีมนุษย์หมาป่าถูกกำจัดในช่วงเวลากลางวัน ในคืนนั้นหลังจากที่มนุษย์หมาป่าเลือกเป้าหมายที่จะกำจัดแล้ว ผู้ดำเนินเกมต้องเรียกให้ ALPHA WOLF ลืมตาอีกครั้ง และเลือกว่าต้องการให้เป้าหมายกลายเป็นมนุษย์หมาป่าหรือไม่ ถ้าเลือกให้ชูนิ้วโป้งขึ้น ผู้ดำเนินเกมจะต้องสะกิดบอกให้เป้าหมายรู้ตัวว่ากลายเป็นมนุษย์หมาป่าแล้ว และยังคงต้องเรียกบทบาทเดิมให้ลืมตาต่อ เพื่อปิดเป็นความลับว่าบทบาทอะไรได้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าไปแล้ว แน่นอนว่าความสามารถเดิมก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ แต่ถ้า ALPHA WOLF เอานิ้วโป้งลง เป้าหมายจะยังคงถูกกำจัดนั่นเอง และนี่คือบทบาท ALPHA WOLF ที่มีอำนาจในการเลือกเพิ่มมนุษย์หมาป่า ซึ่งบทบาท ALPHA WOLF นี้จะอยู่ในเกม Ultimate Werewolf ภาคเสริมที่มีชื่อว่า Bonus Roles ถ้าสนใจบทบาทไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ